วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้ปัญหาเล่นเกมใน Redmi Note 9 แล้วก็แลคนะครับ แรกเรากดไปที่ การเชื่อมต่อ การพิมพ์ แล้วไปตรงนี้นะครับ บริการระบบการพิมพ์ ตอนแรกมันจะเปิดไปแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ กดออกมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi ก่อนก็ได้ครับ ไปที่ตัวช่วยนะครับ ไอ้เลือกเครือข่ายที่ดีที่สุดในปิดไปเลยนะครับ ต่อมาก็ ตำแหน่งนะครับ พยายามปิดไว้นะครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ย ความเป็นส่วนตัว นี่นะครับ การวินิจฉัยเนี่ย ปิดไปก็เลยก็ได้ แล้วก็ มาตรงนี้ครับ การค้นหานะครับ พิมพ์ว่าสำรอง ข้อมูล ของฉันนี่นะครับ ให้กดปิดไปเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ กดพิมพ์ว่าความเป็นส่วนตัว นี่ครับ เราเลื่อนมาที่ นี่นะครับ โปรแกรมประสบการณ์ผู้ใช้ปิดไปเลยครับ สองข้อมูล อันนี้ก็ปิดไปเลยครับ แล้วก็บริการโฆษณาก็ปิดไปด้วยครับ ก็มีแค่นี้ครับที่เราต้องปิด แล้ว พอเราตั้งค่าอะไรนี้นะ ให้เรากด รีสตาร์ท รีบูตเครื่องไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ